ไปเที่ยวกันครับ วันนี้จะพาไปสัมผัสเสน่ห์เมืองนครพนม ที่เขาว่ากันว่าโรแมนติกสุดๆ ริมแม่น้ำโขง
ใครกำลังหาเที่ยวชิลๆ บรรยากาศดีๆ ริมน้ำอยู่บ้าง ที่นี่แหละครับ อาจจะใช่เลย เอาล่ะครับ เราจะพาไปสำรวจจุดที่เด็ดๆ กันเลย เริ่มจากเส้นทางสายบุญ เอาฤกษ์เอาชัยกันก่อน
ไปครับ เริ่มกันที่เส้นทางสายบุญ ไปไหว้พระธาตุคู่บ้านคู่เมือง เพิ่มพลังใจกันหน่อย
ที่แรกเลยนะครับ พระธาตุพนม บอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนที่นี่เลยครับ
ต่อกันที่พระธาตุเรณูนครครับ จุดเด่นคือเป็นพระธาตุองค์สีชมพู สวยงามมากๆ เลยครับ
และที่สุดท้ายของสายบุญเรา พระธาตุศรีคุณครับ เก่าแก่แล้วก็ดูขลังมากๆ อิ่มบุญกันแล้ว ทีนี้เราไปเดินเล่นชิลๆ สัมผัสบรรยากาศริมโขงกันต่อดีกว่าครับ โอ้โห ริมแม่น้ำโขงนี่มีอะไรให้ทำเยอะเลย เราไปดูกันทีละอย่างเลยครับ
นี่เลยครับ พญาศรีสัตตนาคราช แลนด์มาร์คสำคัญของเมือง องค์ใหญ่แล้วก็อลังการมากๆ ครับ จากตรงจุดชมวิวนี้นะครับ จะได้เห็นแม่น้ำโขงแบบพาโนรามาเลย สวยสุดลูกหูลูกตาครับ มาเดินเล่นที่ถนนคนเดินนครพนมกันครับ ของกินเพียบ ของฝากก็เยอะ
และนี่คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 ครับ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่เชื่อมสองฝั่งโขงไว้ด้วยกัน ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ ที่นครพนมมีหาดทรายด้วยนะ ที่หาดทรายทองศรีโคตรบูรณ์นี่แหละครับ
เอาล่ะ นอกจากสายบุญสายชิลแล้ว เรามาดูสายอาร์ตกันบ้างดีกว่าครับ ใครชอบงานศิลปะ ต้องแวะหอศิลป์นครพนมเลยครับ มีผลงานของศิลปินท้องถิ่นเจ๋งๆ เพียบ อยากได้ของฝากแบบโลคอลแท้ๆ ต้องมาที่หมู่บ้านโอท็อปเลย มีแต่ของดีๆ ทั้งนั้น
จริงไหมครับ การได้เลือกซื้อของฝากที่ไม่เหมือนใครเนี่ย มันก็เป็นความสุขเล็กๆ ของการเดินทางเลยนะ
พอตกกลางคืนนะครับ บรรยากาศริมโขงของนครพนมก็เปลี่ยนไปเลย สวยโรแมนติกไปอีกแบบ เขาว่ากันว่า ความสวยของเมืองริมโขงตอนกลางคืนนี่แหละครับ คือสิ่งที่ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆ
ก็คือนครพนมเนี่ย มาที่เดียวได้ครบทุกรสชาติเลยครับ ทั้งสายบุญ สายชิล แล้วก็สายอาร์ต ยังขาดที่ไหนที่ยังไม่ได้พูดถึง แนะนำกันมาเลยนะครับ ติดตามกันไว้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ AI Guide Thailand สวัสดีครับ